หากะมาแต่หาเห็ดแล้วดังไผ่ล่างเห็ด หิวข้าวก็หิวหิว แต่งว่าเลยทุกคน เห็ดกูคักๆได้นะดอกน้อยๆผู้ที่แกง ยังบ่ได้ปาดเลยนะ <coughs> แกงเห็ดรวมทุกคนมื้อนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงกับห้าสิบหกนาทีโอ้ยทุกคนหิวข้าวเด้ แกงกันเลย เขาก็เริ่มเดือดแล้วทุกคน ใส่ส้มไปเลย ส้มใบสมง เอฟ ซี เขาสิฮู้อยู่แต่ว่าไผเคยกินเนาะ ใบสมงส้มส้มได้ อย่ามันส้มทุกคนลอง ใส่สมิซะก่อน แล้วก็เอาอันหมักพริกลงทุกคนบัดนี้เออบ่แม่นปลาแดกลงมันสิจาม ปลาแดกลง แกงแบบมันนอกแบบลาวๆมีแต่ปลาแดกเลยทุกคน แล้วก็หมักพริกลงบัดนี้ เต็มบวงอันเนี้ยเต็มจองอันเนี้ย พริกกระตำพอนั่นนั่น พอล่างๆพอหยาบๆแล้วทุกคน มาก็มาล้างเห็ดแล้วก็สวยเติบทุกคนยายเจกก็บ่เก่งให้นาตาลีเก่งเพิ่นว่าเก่งซะเจ้าน่ะเพิ่นว่า นาตาลีก็จะมาล้างเห็ดหาหากันแล้วทุกคนหิวข้าวแฮงๆเดี๋ยวนี้นะขอบคุณทุกคนหลายเด้อ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ที่ติดตามนาตาลีที่ว่าบ่ข้ามโฆษณานาตาลีขออนุญาตเว้าตรงนี้ก่อนเด้อ และอย่าลืม ที่เบิ่งที่ชมบางคนก็เบิ่งสองเทื่อสามเทื่อขอบคุณคุณหลายๆบางคนก็ดูย้อนหลังขอบคุณคุณหลายๆบางคนก็บ่ข้ามโฆษณาขอบคุณคุณหลายๆเด้อทุกๆคนขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาทุกๆคน นาตาลีขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ที่เบิ่งที่ชมนาตาลีหั้นแหละเนาะเพิ่นเพิ่นก็ นาตาลีเอ่อ เอฟ ซี ก็เพิ่นก็ หวังดีนำเฮาเฮาก็หวังดีนำเพิ่นทุกคน บ้านนี้ใช้เห็ดทุกคนใหญ่ยังสิปาดเอาทุกคน เห็ดดอกใหญ่ ปาดเอาผู้นี้ลงก่อน ปาดดอกเดียวว่าครึ่งหม้อ ดังอันดังตับๆมันนั่น มันยังอันยังแน่นอยู่ทุกคน บางนี้เห็ดน่ะบ่บ่สะออนบ่ทุกคน พู้น นาตาลีบ่ได้อัน <coughs> บ่ได้เอานั่นผ่านะเอาเป็นดอกเลยนะพู้น เห็ดเป็นดอกมันจั่งแซ่บทุกคน พู้น เห็ดน้อยเห็ดใหญ่นางเห็ดแบบนี้แล้วได้ทุกคน คันว่าเห็ดนี่ก็มันซ้ำสิสดบักแน่บ่อันเบิ่งช่วยนางแหน่เห็ดน้อยนั่นนี่ ดอกจูบมันน่ะ อ้าว น้ำอยู่ในกระโตกทุกคน คันเฮาหากันพอได้กินทุกคน หาอยู่หากินแบบบ้านนอกเฮา พออยู่พอไปพอกินอยู่ได้ หาอยู่หากิน <coughs> คอก็อย่าแหบเลยเนาะตอนเว้านี่จ้ะ หาอยู่หากิน ก็ม่วนได้ทุกคนเข้าป่าเข้าดงสำหรับผู้มักเนาะคันผู้มักเข้าป่าเข้าดงก็ม่วน ป๊าดดอกน้อยมันทุกคนคักๆลอยอยู่พี่ นะมือหยุมเลยถ้าว่ามือเขาเองเนาะหยุมโลด หยุมเองกินเอง แกงแล้วก็สิแบ่งให้คุณแม่นำทุกคน อันไปป่ามันนี่ก็ม่วนมันมันเป็นป่าตึบป่าหนาทุกคน ม่วนม่วนป่าดงดกดงดงมันเลิก มันยุบเขาจังคนทุกคนเนาะ กินแบบพอเพียงกินส่ำเฮามีถูกทุกคน กินส่ำเฮาอยู่ได้ส่ำนี้แหละ นาตาลีก็บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนได้เพราะ เมื่อยส่ำใดก็เมื่อยเด้ทุกคนเมื่อยอยู่ได้พอเฮามาทาเฮ็ดเขาก็เมื่อยเพื่อสิมาดังไฟเพื่อสิมาล้างเห็ดหากแต่อ่านาตาลีหักสู้บ่มี เอฟ ซี อั่น เป็นกำลังใจเฮาก็สู้ทุกคนเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็เม้นมานั่นบ่ได้เม้นข้อยทุกคนเพิ่นเม้นมาหลายเดะเพิ่นเขียนมาแต่ละคนแต่ละคนนาตาลีก็อ่านแล้วก็ตอบนะก็บ่ได้สนได้ตอบเบิดทุกผู้ทุกคนขอบคุญคุณหลายๆเด้อ กินแบบพอเพียงทุกคนกินมีหยังก็กินไปนี่แหละ กินอยู่ไปอยู่ไป มันอยู่ปนทุกคนจังคน มันแล้วก็สิน้ำมันออกก็สิเต็มหม้ออีกเลยนี่ พดเลยทุกคน ไข่เห็ด สู้ไปสู้มาเพื่อได้ของได้ไข่เห็ดใหญ่ อ่ะมันสุกก่อนจัง อันนั้นมันทุกคนยังบ่สุก ทุกคนเพิ่นน่ะใส่ข้าวนำเพิ่นว่า อันถ้าว่าเห็ดเบื่อมันข้าวนี่ก็สิเหลืองเพิ่นว่าใส่ลงเบิ่ง บ่มีเห็ดเบื่อล่ะวะ ยังบ่ได้ปรุงเด้ทุกคนยังบ่สุก มันฟดอีกก่อน อ้าโตคักขนาดเพิ่นเพิ่นเทิน ทุกคนนาตาลีก็สิปรุงแล้วนะบัดนี้ ใส่แป้งนัว ใช้ได้ขนาดเลยเห็ดกะหวานเป็นงัวกะหวาน สุกแล้วล่ะทุกคนโผดคักกระดอเนาะ แล้วก็ใส่ผักอีตูทุกคน บ่ได้ลืมมันนี่นะน้ำจากโบกแล้วคือสิสุกแล้วแหละ ว้าบ่ได้สองผักอีตูนะลงบนต้นเลย ไผ่แห้งทุกคน ชิมมันก่อน โอ้น้ำจากโบกอีหลีทุกคน ไผ่มันแห้ง แซ่บเลยทุกคน แซ่บเลยเด้ คักๆ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว เครื่องปรุงเฮาก็บ่หลายเด้อทุกคนเพราะปลาแดกเฮาก็ใส่แล้ว บักพริกเฮาก็ใส่แล้วมีแต่แป้งนัวก็สิเติมเกลือจักหน่อยนี่นี่พอจักหน่อยอะ แล้วก็สิปรุงแล้วบัดนี้ แขนมันคือแขนมันคือดำนี่ทุกคน โอ้ตอนบักใหญ่ หากะแล้วจนว่าเที่ยงทุกคนแกงตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่ง หากะแล้ว แบ่งให้แม่ก็ถ้วยหนึ่ง ดังเด้อ ห้องบ่ได้เปลี่ยนฮอดเสื้อเลยฟ้าวหิวแฮง โอ้ค่าหยังอันนี้ แซ่บแซ่บ ปลูกดอกใหญ่ มันฮ้อน แซ่บแฮง ใช้มือหยุมจากแซ่บ มาเด้อคุณพี่มาเด้อคุณยายมาเด้อป้าห้าหกมาเด้อ เบิดทุกคนทุกคนนั่งจำชื่อบ่ละ แล้วก็เท้าหญิง เด้อมาเด้อเช้านิ้งบ้านอุบล เบิดทุกคนทุกคนนะลืมมันจำบ่ค่อยได้ มาดูย้อนหลัง มาเด้อพี่ที่ว่าอัน บอกนาตาลีอัน ไปกินข้าวอยู่บ่อนนั้นลืมมีดมาเด้อเบิดทุกคนนั่นแหละเอิ้นเบิดเอิ้นรวม แซ่บมันนี่นั่น อืม เฮ็ดน้อยหยัง บ่อยากใช้มือเด้อ อันนี้เฮ็ดผึ่งทุกคน ว้ายคือสิฮ้อนแท้นี่นะ มันฮ้อนบ่ได้ดอก เอาดอกนี้ดีกว่า มันฮ้อน หอมๆเนาะ อันนี้ไข่ไหม อืม เอฟ ซี เพิ่นน่ะนาตาลี บ่จักกรดไหลย้อนอันอันบ่จักอันกระเพาะขึ้นว่ากระเพาะขึ้นนั่นแล้วขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงในใดเพิ่นว่านะ มันก็กรดไหลย้อนแหละทุกคนแต่แต่นาตาลีเอิ้นว่ากระเพาะขึ้น มาเด้อกินข้าว <laughs> แกงเห็ด
เอาเลย เอารถผมก่อน
เออ เอฟ ซี เพิ่นน่ะอย่าให้เด้อเพิ่นน่ะอยากขอถามแม่ว่าอัน กระเพาะขึ้นก็ <laughs> กระเพาะขึ้นกระเพาะลงอะไรได้เพิ่นว่า ก็คือกรดไหลย้อนนั่นแหละมันขึ้นแล้วมันอันเมื่อย เอฟ ซี เมื่อยเมื่อยมันตีขึ้นตีขึ้นแล้วก็เมื่อย เฮากินเผ็ดดิ กินเผ็ดกินเค็ดกินเผ็ดกินเค็ม กินเปรี้ยว ลำไส้มันก็ บ่ดีเนาะ แซ่บแฮงทุกคน เห็ดละโงกดอกเหลืองๆในในนี้ โอ้ย อืม อืม ก็เจ้าห่อกระตุ้มน้ำอื่นลงวัดเนาะ แซ่บแฮงนะ เที่ยงพอดี อันนี้เห็ดเผิ่งทุกคน เห็ดนกเขียนใหญ่ กำลังดอกจุ่มๆนะแซ่บ นะดูนาตาลีตอนดึกพอหิวข้าวตอนดึกก็มากินตอนดึกพุ่นนะ คุณค่ะ คุณแม่น่ะเพิ่นสิไปกินอัน เพิ่นสิไปกินลาบงัวนำมัน นำลูกชายเพิ่น อืม คันมือ กินยามใดแซ่บยามนั้นทุกคน แกงเห็ดแกงแบบบ้านนอกเฮาแซ่บแซ่บ พริกตอกนี่ หาดอกใหญ่ๆก่อน อืม เออ เครื่องหยัง พระพมาทางหยัง แซ่บคักทุกคน ก็เทียงย่างคน แซ่บแซ่บกินตอนเที่ยงพอดี หากกะลงคลิปแล้วอันหาเฮ็ดนะ มาต่อนี่อีก นาตาลีก็บ่ได้อยู่นะ จบคลิปนี้ ไปหาคลิปใหม่ต่ออีกบ่ได้อยู่บ่ได้เช้าทุกคน เมื่อยก็ไปนะ เมื่อยยำแล้วบัดนี้ ดอกจูบมันทุกคนนะดอกจูบน้อยๆนะ พอกันใหม่ทุกคน คือยังแซ่บอยู่ที่ไปปะ แซ่บแล้วทุกคน มีแต่ดอกจูม นี่ พอกันใหม่ ขอบคุณคุณหลายๆคุณทุกคนทุกหมองทุกบอน ที่ติดตามที่เบิ่งที่ชมนาตาลีที่บ่ข้ามโฆษณา ที่เบิ่งย้อนหลังที่ดูย้อนหลัง ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อทุกคน เอฟ ซี ทุกคน เบิดสู่แหละทุกคนทั้งลาวทั้งไทยและก็ต่างประเทศนำสบายดีสวัสดีค่ะ